ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวหมุนบานเกล็ดนะครับผมหน้าต่างพอดีมันเสียครับเลยไปซื้อที่ ดูโฮมมาราคา57 บาทครับเนี่ยมาเปลี่ยนเองครับ มาดูวิธีเปลี่ยนเลยครับ คุณก็ถอดน็อต4ตัวออก ใช้ไขควงปากแฉก ถอดน็อตออกครับ พอดีมันเก่าแล้วหมุนตาย นี่ฮะสนิมกินแล้ว ต้องได้เลิกเปลี่ยนใหม่ครับ ฮะ แล้วมาดูวิธีการเปลี่ยนก็ถอด เอาของใหม่ใส่เข้าไป ครับ เราเปลี่ยนเองง่ายๆครับไม่ต้องไปให้ใครมาเปลี่ยนได้ครับ ซ่อมแซมไปเองภายในบ้านครับ ของใหม่ครับผม เอาของใหม่เข้าไป เราถอดมาไงเราก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นครับผม คือหลักการครับผม ง่ายๆครับ ถอดออกมาไงก็ใส่ไปอย่างนั้นครับ แต่ก็ต้องหมุนให้มันเข้าตรงล็อกนั้นพอดีครับผม ครับถอดมาไงก็ใส่ไปอย่างนั้นครับผม ดูรูน็อตให้เข้ากัน ครับผมเอาน็อตใส่เข้าเลยครับ ใส่มันเข้ามี4รูครับผม ขันพอให้มันเข้าได้สัก4รูก่อนแล้วค่อยขันแน่นนะครับ เพราะบางอันมันอาจจะไม่ตรงเราก็ต้องขยับขยับให้มันตรงครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น็อตเข้าไปก่อน เข้ามาอีกรอบหนึ่ง หมุนเข้าไปก่อนครับ อันนี้อาจจะหมุนแน่นไปรูไม่ตรงครับต้องคลายอันล่างออกหน่อยครับเพื่อขยับให้ดูบนตรงครับ ก็ใส่เข้าไปได้อันนี้ ได้แล้วครับ ถ้าขยับแน่นไปครับมันจะไม่ตรงกับ4รูครับผม เวลาช่างก็ใส่มาให้ เขาเจาะไม่ตรงรูให้ครับ ต้องเอี้ยวๆใส่ ได้ครับเดี๋ยวเราก็ขันตัวล็อกอีกทีหนึ่งครับ น็อตใส่ ตัวล็อก เพื่อไม่ให้มือหมุนหลุดครับผม ต้องขันไว้ ขันพอตึงมือครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องเดี๋ยวใส่กิ๊บล็อกข้างบนหน่อยหนึ่งจะมีกิ๊บล็อกขา เพื่อกันหลุด กิ๊บเล็กๆแต่ความจริงไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ควรใส่ไว้ จะต้องเอา ด้ามไขควงดันๆเข้าไปเพราะไม่ได้เอาครีมมาครับ ถ้าเอาครีมมันหนีบแป๊บเดียวเข้าได้นี่เอามือดันแล้วเอาด้ามไขควงดันเข้าไป มันจะมีล็อกอยู่ครับ เรียบร้อยครับ เข้าล็อกพอดี เสร็จเรียบร้อยครับ ใช้ได้เยี่ยม รบกวนกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ ให้ทีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ